สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เนี่ยก็มาพบกับคลิปสั้นๆนะครับ สัปดาห์นี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็อย่างที่เห็นในรูปนะครับ ก็คือเราจะทำความรู้จักกับตัว iPad mini กันนะครับ iPad mini เนี่ยมันมอบประสบการณ์ในการอัปเดตครั้งสำคัญในด้านประสิทธิภาพนะครับ เรื่องของการเชื่อมต่อแล้วก็อุปกรณ์เสริมสำหรับ iPad mini เนี่ย รุ่นนี้มีสีสันและสวยงามนะครับ มีสีสีด้วยกัน แล้วก็มาพร้อมกับดีไซน์ที่ เหมือนเดิมนะครับ เป็น Liquid Retina แปดจุดสาม นิ้วที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชิปประมวลผลใหม่นะครับ เป็นชิป เอ สิบเจ็ด Pro นั่นเอง ทีนี้เนี่ยมันยังมอบประสบการณ์ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเพลิดเพลินไปกับประสิทธิ เพลิดเพลินไปกับประสิทธิภาพ แล้วก็ความเร็วสุดแรง แล้วก็ขับเคลื่อนด้วย Apple Intelligence ด้วยนะครับ แล้วก็ยังเข้าถึงการเชื่อมต่อแบบไร้สายที่รวดเร็วทันใจ รองรับ ห้าจี แล้วก็คุณสมบัติที่จัดให้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็กล้องหน้า Ultra Wide พูดกันสั้นๆก็คือเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ เปลี่ยนชิปใหม่ให้รองรับ Apple Intelligence นะครับ แล้วก็ ความจุเริ่มต้นเนี่ย จะขยับเริ่มต้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ แบ่งเป็นตัว Wi-Fi แล้วก็ Wi-Fi บวก Cellular เช่นกันนะครับ มันก็จะมีสีม่วง สีฟ้า สี Starlight สีเทา Space Gray นะฮะ ทีนี้เนี่ย หน้าจอเนี่ยเหมือนเดิมเป็น Liquid Retina แปดจุดสาม นิ้วนะครับ แล้วก็ยัง มีการแสดงผลแบบ True Tone แล้วก็ Full Lamination นะครับ ความสว่างสูงสุดถึง ห้าร้อย นิตด้วยกันนะครับ ขอบเขตสีกว้างแบบ พี สาม แล้วก็ชิป เอ สิบเจ็ด Pro เนี่ย ซี พี ยู เนี่ยเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กราฟิกเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Neural Engine เนี่ยเร็วขึ้น สอง เท่านะครับ เมื่อเทียบกับ iPad mini หก รุ่นก่อนหน้านะครับ อ่าแล้วก็ดีไซน์แบบประหยัดพลังงาน ให้จัดสรรพลังงานให้ใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะครับ รองรับ ห้าจี คุณสมบัติกล้องจัดให้อยู่ตรงกลางนะครับ มีอยู่แล้วเคยมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กล้อง วาย สิบสอง ล้านเมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็มีแฟลชแบบ True Tone แล้วก็ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้เช่นเดิมนะครับ ช่องต่อแบบ ยู เอส บี-C นะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี-C ที่มีความเร็วขึ้น สอง เท่าด้วย พร้อมอัตราการรับส่งข้อมูลสูงสุด สิบ กิกะไบต์นะครับ อ่า ขออภัยครับ สิบ กิกะบิต per sec นะครับ สำหรับเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่น เช่นกล้อง เช่นฮาร์ดไดรฟ์ เช่น dock แล้วก็การต่อออกจอภาพภายนอกที่เป็นจอ โฟร์ เค นะครับ แล้วก็ Pencil นะครับ Apple Pencil เนี่ยเพิ่มความอเนกประสงค์ให้ตัว iPad ด้วยคุณสมบัติชั้นสูงนะครับ ด้วยความแม่นยำระดับพิกเซลด้วยกัน ทีนี้เนี่ยตัวใหม่เนี่ยรองรับ Apple Pencil Pro นะครับ ที่ออกแบบมาใช้กับ iPad Air เอ็ม ทู แล้วก็ iPad Pro เอ็ม โฟร์ ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ รองรับการหมุนด้ามบีบ แล้วก็ตอบสนองด้วยการสั่นนะครับ แล้วก็ยังใช้ Apple Pencil ยู เอส บี-C ได้อีกด้วยนะครับ Apple Pencil สอง เลิกใช้งานแล้วนะครับ ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ไม่สามารถเอาใช้งานกันด้วยกันได้นะครับ ปุ่ม Touch ไอ ดี อยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็ Apple Intelligence เนี่ยจะถ่ายทอดความเป็นตัวเอง แล้วก็ทำสิ่งต่างให้เสร็จได้อย่างสบายนะครับ ก็เดี๋ยวรอใช้พร้อมกันในอัปเดตของ iOS สิบแปด อ่า Generation ถัดไปนะครับ รอดูกันว่า Apple Intelligence เนี่ยแรกเริ่มจะทำอะไรได้บ้าง ก็คิดว่าทำได้ไม่เกินที่ iPhone เคยประกาศออกมาก่อนหน้านี้หรอกครับว่า iPhone จะทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับแอปสำหรับ iPad กว่า หนึ่งแสน แอปด้วยกันนะครับ อ่าอุปกรณ์เสริมสำคัญก็คือ Apple Pencil Pro Apple Pencil ยู เอส บี ซี Smart Folio นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ซี Accessory ต่างๆ นะครับ แล้วก็อย่าลืม Apple Care Plus สำหรับ iPad ด้วย สุดท้ายคำถามปลาย topic ก็คือเขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับ iPad mini นะครับ iPad mini เนี่ยมันมาพร้อมกับ เอ สิบเจ็ด Pro ที่ขับเคลื่อน Apple Intelligence ได้นะครับ แล้วก็รองรับ Apple Pencil Pro แล้วก็ Apple Pencil ยู เอส บี ซี นั่นเอง แล้วก็มาพร้อมกับขั้วต่อ ยู เอส บี ซี ที่เร็วกว่ารุ่นก่อนหน้าถึง สอง เท่านะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือมีระบบกล้อง TrueDepth เนี่ยกล้อง TrueDepth ไม่มีอยู่แล้วนะครับสำหรับสัปดาห์ต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ